ช่วงรอบรู้เรื่องบ้าน สนับสนุนโดยปูน insee ปูนดีได้ดั่งใจ
ช่วง108ปัญหาบ้าน ตอบโดย Dr.Cement ผู้เชี่ยวชาญที่จะมาตอบคำถามในวันนี้นั่นก็คือ คุณณรงค์เดชเรืองบ้านโคนตำแหน่งวิศวกรควบคุมคุณภาพ ฝ่ายบริการเทคนิคลูกค้า บริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชน หรือปูน insee ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สำหรับคำถามในวันนี้คำถามถามว่า ถ้าต้องการจะผสมน้ำยากันซึมที่ซื้อมาจาก Modern Trade Shop ลงไปในคอนกรีต สามารถทำได้หรือไม่คะ
ครับการผสมน้ำยากันซึมที่หน่วยงานก่อสร้างเนี่ยเราไม่แนะนำให้ทำ
ค่ะ
นะครับเนื่องจากว่าโดยปกติแล้วเนี่ยคอนกรีตที่ผลิตมาจากโรงงานของเราเนี่ยจะมีการใส่น้ำยาหน่วงการก่อตัวเข้าไปแล้วนะฮะทีนี้ถ้าเกิดเราใส่น้ำยากันซึมเพิ่มเข้าไปอีกเนี่ยมันอาจจะทำให้คอนกรีตเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
การเซตตัวหรือการแข็งตัวเนี่ยช้าลงหรืออาจจะไม่แข็งเลยนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยจึงไม่แนะนำให้ใส่น้ำยากันซึมหรือน้ำยาใดๆเข้าไปในคอนกรีตนะฮะ
ค่ะ
ถ้าลูกค้าเนี่ยมีความประสงค์ต้องการจะใช้คอนกรีตกันซึมเนี่ยเราก็แนะนำว่าควรจะสั่งคอนกรีตกันซึมจากทางโรงงานของเราเลยนะฮะทางโรงงานของเราเนี่ยก็จะผลิตคอนกรีตที่มีคุณสมบัติกันซึมมาตั้งแต่ที่โรงงานเลยก็จะได้คอนกรีตที่มีคุณภาพเป็นไปตามที่ท่านลูกค้าต้องการครับ
ก็ไขข้อข้องใจกันไปแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากจะผสมน้ำยากันซึมใส่ลงไปในคอนกรีตสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ Dr.Cement ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครั บ